สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครปฐม ได้จัดทำคู่มือการถอดองค์ความรู้ ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา โดยใช้กระบวนการการจัดการความรู้ เพื่อส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ การเชื่อมโยงเครือข่าย และการพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง จากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในพื้นที่ที่มีแนวทางปฏิบัติที่ดี หรือ Best Practice เกิดเป็นองค์ความรู้ที่นำไปใช้ต่อยอดในพื้นที่อื่น และเป็นแนวทางให้เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน สามารถนำไปปรับใช้และขับเคลื่อนงานได้อย่างเหมาะสม ภายใต้องค์ความรู้ โคกหนองนา Insight นครปฐม จัดการความรู้สู่วิถียั่งยืนของชุมชน ซึ่งมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. ขั้นการวางแผนการจัดเก็บองค์ความรู้ ทีมจัดการองค์ความรู้ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา ได้มีการประชุมทีมงาน เพื่อสร้างความเข้าใจถึงวัตถุประสงค์ เป้าหมาย และวิธีการจัดเก็บองค์ความรู้ร่วมกัน แบ่งบทบาทหน้าที่การทำงาน จัดทำแผนในการจัดเก็บองค์ความรู้ และคัดเลือกแปลงโคกหนองนาที่มีความสำเร็จโดดเด่น 2. ขั้นการดำเนินงานจัดเก็บองค์ความรู้ ประสานงานกับเจ้าของพื้นที่ศูนย์เรียนรู้ เพื่อแจ้งแผนการจัดเก็บองค์ความรู้ และประเด็นการจัดเก็บองค์ความรู้ ลงพื้นที่ถอดบทเรียน โดยใช้วิธีการสัมภาษณ์เชิงลึก การสนทนากลุ่ม จากเจ้าของแปลง และกลุ่มเป้าหมายที่เกี่ยวข้องในการขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา จากนั้นจึงนำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ สังเคราะห์ เรียบเรียงองค์ความรู้ และตรวจสอบความถูกต้อง ความครบถ้วนขององค์ความรู้ที่จัดเก็บ 3. ขั้นจัดทำเอกสารและเผยแพร่องค์ความรู้ โดยจัดทำเอกสารองค์ความรู้การขับเคลื่อนงานศูนย์เรียนรู้ โคกหนองนา และจัดเก็บองค์ความรู้ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ และเผยแพร่องค์ความรู้ในระบบออนไลน์ สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่ทำสำเร็จ แต่ทุกความสำเร็จมีรากฐานจากการเรียนรู้ร่วมกัน อะไรที่ดีจะต่อยอด อะไรที่ติดขัดจะปรับปรุง ทุกพื้นที่ถูกออกแบบอย่างมีระบบ หนองไว้เก็บน้ำ โคกปลูกไม้หลากชนิด คูคลองเป็นแหล่งอาหาร สะท้อนถึงภูมิปัญญาที่เกิดจากการเรียนรู้และลงมือทำจริง โคกหนองนาจึงไม่ใช่แค่การทำเกษตร แต่คือชุมชนที่เข้มแข็ง ซึ่งเป็นหัวใจของการพัฒนาอย่างยั่งยืน